สวัสดีนะครับ คุณก็เห็น ตั้งแต่คุณเข้ามาคุณก็เห็นหน้าปกคลิปคุณก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าคืออะไร นี่คือ Skibidi Toilet ตอนใหม่ แต่ดูนี่ มันแทนที่จะเป็นเจ็ดสิบมันเป็นหนึ่งเพราะผมอ่านอังกฤษไม่ออกเดี๋ยวแหละมันคืออะไรก็ไม่รู้ บทซับไปอยู่ ทำไมช้าจังเลย ไม่ได้ดูนะไม่ได้ดูนาน เตรียมตัว ก่อน
Mom says the world wasn't always like this.
แม่บอกว่า โลกไม่ได้เป็นแบบนี้มาตลอด
But I can't remember a time before the invasion.
ไม่ได้
Before the machines joined the fight.
โอ้โห นี่เรื่องเข้มข้นเกิน นี่อันนี้ตอนที่
If I hear the song,
พี่คิโตะ
I have to cover my ears.
ตาย
I hate that song.
เทนัน ทีวีแมน ผม เกลียดเพลง นั้น
Changing so many people into
มันเปลี่ยน
them.
คนส่วนมากให้กลายเป็น
And they just keep growing bigger
อะไรอ่ะ
and more powerful.
อืม จีแมน เออ หายไปไหนเนี่ย ไททันทีวี
Mom thought the Alliance would save us.
แมน ไม่คิดพันธมิตรจะช่วยอะไรอ่าน
But every time our side got stronger, so did they.
ไม่ทัน โอ้โห
Back and forth.
โอ้ โห
War only brought more war.
เรื่องเข้มข้น เกิน
But then the sky people came,
แล้วเอาภาพตอนเก่าๆมาให้ดูทำไมเนี่ย
and everything got so much worse.
อ่ะ อันนี้ โถส้วมใช่ ไหม
Mom calls them Astros.
พี่เท่
And everyone hates
เท่ที่หมายถึงคือพี่พี่พี่เขียนเรื่อยอะ
Astros. They took control of our heroes
ไททันทีวีแมน
and turned him into a big,
แผนควบคุม
scary monster.
แกลลี่มอน
But somehow, the Alliance has held off the things that would destroy
โอ้ โห คาเมล่าวูแมน
everything. At least for now.
หายแล้วเออยังยังยัง ตอน ที่เจ็ดสิบเก้า
For the last twenty-four hours,
พาร์ทสาม ฮะหัวเสีย
a man they call Secret Agent has been sending a signal throughout Earth.
Secret Agent เหรอ อืม คือที่ผมไม่พูดเนี่ยก็คือผม
Nobody knows what it means.
ตั้งใจอ่านเนื้อเรื่องอยู่นะ
He's talking about a key that will unlock his greatest creation, and is calling on a member of the Alliance to follow his signal.
ครับ และกำลัง เรียกร้องให้สมาชิกพันธมิตร โอ๊ย
Secret Agent calls him Lucky
อ่านไม่ทันอีก แล้ว ได้ละ
and talks about him being the key to everything.
Secret Agent ฮะ มือคุ้นๆนี่
None of us are sure, but maybe
เฮ้ย
it's an end to the war.
เดี๋ยวนะ
I don't know.
ฉันไม่รู้
Hope is a very difficult thing to have these days, but
ความ หวังเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะโอ๊ยอ่านไม่ทันอีก แล้ว
I hope that if Lucky is still out there, he's following the signal.
เฮ้ย นี่ไงเกมกลาง Watchman of You เอา ระเบิดไปแล้ว โอเค เอายังไงฐานทัพ ซี บี ดี ดอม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  พี โอ วี ใช่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญกำลังเข้ามา ฮะ นี่เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเหรอ เราควรไปต่อไหม พยายามหนีซะ เราต้องวิ่งหนี หยุดพอได้แล้ว เฮ้ยภาพเปลี่ยนไปป่ะเนี่ยเหมือนคุณ The Fox Boom ไม่ใช่ดิ เหมือนคุณดอมสตูดิโอทำเลย ดูภาพดิดูภาพ อันเก่าภาพมันไม่เป็นอย่างนี้นะ อ่าฮะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวจะได้แล้วนะ เออเดี๋ยวค่อยไปเจาะทีหลัง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆน่ะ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  เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกทีหลังกันแล้วกัน ก็ โอ้เสียง อือ Engineer แอตโต เสียงรถของแอตโต ถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วอ้าว อ้าว ทีวีแมนตายครั้งแรกเฮีย เป็นไปบ่ได้ โอ้ ตายแล้วตายแล้ว เอาเชือกขาดเรียบร้อย เฮ้ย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  เฮ้ยไฟฟ้าช็อตมือเปลี่ยนสี เชือกมือเขียวเลยเขียวทั้งตัวเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้เพลงเพลงมีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เพลงมีลิขสิทธิ์ไหมไม่น่ามีช่างมัน เฮ้ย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  หนึ่ง มันไม่ใช่ไฟไฟเป็นห้าสิ กินไปหยิบลืมวัดถุย หนึ่งเนี่ย เฮ้ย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  ลอยแล้วตายไปเนี่ย พี โอ วี คำหยาบเหรอ พี โอ วี เราเป็น Speakerman หรือ Cameraman เนี่ย โอ้ยโทรศัพท์ลง ภาพเป็นไร เฮ้ย อ๋อ เกิดอะไรขึ้น โอ้ย เฮ้ย เห็นเห็นไหมเป็นแสงสีเขียวรอบเลย ซึ่งแสงสีเขียวเนี่ยเราไปเจาะลึกทีหลังให้แกล้งคุณดู เอามาพากได้ด้วยกัน แต่ผมจะเอามาพากทีหลังนะครับ เอาผมถ่ายตอนนี้จบแล้วผมจะไปพากนะ โอเคไหม
At last,
โอเคก็ชอบ
the signal
ในที่สุดสัญญาก็ใช้งานได้
worked. The master key has fused to you,
ภาษา อังกฤษ อ่านไม่ออกช่างมัน
not by chance
แล้วบูสูตรอยู่ไหนเนี่ย
or luck.
ตายแล้วเหรอ
You must finish
อ๋อเนี่ย โอ้โห นึกว่าอยู่ใกล้
what I
Secret Exit แสบตาซะเกิน
could not. This machine draws three powers.
อือฮึ
Align
พูด นะ
It decides the war.
เอาจริงเลยเนี่ย
You,
เข้มข้นขนาดนี้เลยเลยเออเร่งความเร็วทำไม
lucky, are There's no spark
แต่ถ้าไม่มีคุณ
to complete.
ก็ไม่มีประกายไฟที่อ่ะ โชคของคุณหมดลงแล้ว พันธมิตรสิ้นสุดลงแล้ว หาสิ้นที่สุดลงแล้ว ผมจะช่วยคุณให้รอด แต่ที่เกี่ยวของคุณตายก็ต้องตาย ตายเลย ทีวีวูแมนบอกตายแล้ว โอเคโอเค อันนี้โฆษณาแล้วใช่ไหมอย่าจบแบบนี้นะ อย่าจบแบบนี้นะ เอ้ยอย่าจบนะอย่าอย่าเพิ่งจบแบบนี้นะ อย่าอย่าจบแบบนี้นะ อย่านะ โอ้จบแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเอ้ยยังยังยัง ผมจะไปเจาะลึกอีกใช่ไหมใช่ใช่ใช่ ก็คือเปิด <coughs> โอเค คลิปนี้ยาวแน่ ก็คือเปิดฉากมาเนี่ยจะได้
Mom says the world wasn't always like this.
ยินเสียงนี้นะครับ นี่ ทุกคนคิดว่าเสียงใครผมคิดว่าเสียง
But I can't remember a time before the invasion.
ดัชเชส โตทอย เลต หรือจะเป็นน่าจะทีวีวูแมนนะ ใช่ไหม น่าจะใช่ แล้วมันจะมีฉากฉากหนึ่งอะที่ผมโคตรอึ้งเลย นี่ฉากตอนเนี้ยเนี่ยเห็นไหมฉากตอนแรกๆมันจะเป็นเงี้ย เออเริ่มเปิดฉากมาหลังจากนี้ <coughs> เปิดฉากมาก็จะเป็นแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนแรกมือของ บูสูตรเนี่ยจะไม่เป็นสีเขียวนะ แต่พอตัดมาที่ฉากนี้ปุ๊บฉากไหนอะ เดี๋ยวอันนี้ฉากไหนนี่กูจำไม่ได้นี่นี่นี่เห็นไหมพอตัดมาที่ฉากเนี่ยมือเขียว น่าน่าน่าเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้นะอ่า แต่สัญญาของฉัน น่ารักดี เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วพอมาฉากเนี้ยจับอันนี้ปุ๊บนี่นี่ดูแขนดิ เขียวเลยอ่ะเขียวปีเลย มันจะมีฉากไหนอ่ะที่เห็น พี่ก้องดำ นี่แล้วฉากนี้เนี่ย ตัดภาพมาเอามานานๆก่อน ดูไปเรื่อยนะฉากที่เห็นพี่ก้องดำอยู่ไหน พี่ชอนกำลังมาอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ โอเคงั้นเร่งความเร็วก็แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวบอกนะว่าทีวีแมนถ้าเลิดถ้าเลิดถ้าเกิดจะฟังต้องเร่งความเร็วไง นี่นี่ นี่นี่นี่มันเห็นหลายคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุ้นคุ้นไหมทุกคน ว่าพี่แกเขาคุ้นคุ้นไหมหัวกล้องดำๆเนี่ยผมคิดว่าพี่คิริโตะชัวร์ หรือถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะพี่คิอิโอแอะ แต่ว่าฉากเนี้ย กล่องกล่องทำแล้วไหมเนี่ยเนี่ยแล้วทีนี้เขียวทั้งตัวเลย
At last.
ตกใจกันหมดเลยดิเขียวทั้งตัวเลย
The Master Key
พอหา Secret Agent แล้ว
has fused to you.
ปุ๊บเขียวทั้งหมดเลย
Not by
ฉากไหนนะที่ทีวีแมน ระเบิด ทีวีวัตเดเอาดูดเข้าไปละเดี๋ยวแต่ฉากนี้มันดูยากครับ ก็งงเลยทำไมกล้องมันเป็น <laughs> ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกมันเป็นนี้ไหม เดี๋ยว อ่าอ่าอ่า มันจะมีฉากไหนเนี่ยที่ทีวีแมนตายอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำเสียงกันทำไม เดี๋ยวเขียวปีเลย <laughs> พอขึ้นมาด้านบนเนี่ย ว่าแต่ทีวีแมนอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าตายแล้วเออช่างมันเถอะ แต่ฉากทีวีแมนอะเป็นไปไม่ได้เพราะทีวีแมนเขาไม่ควรตายนะ เออ
At last, the signal
เป็นไปบ่ได้
The Master Key
เนี่ยแล้วทีนี้พันธมิตร
has fused to you.
รู้ถึงการมีอยู่ของ Secret Agent ยัง
Not by chance
ถ้าเกิดยังไม่รู้นี่ถือว่ายังไม่โง่
or luck.
ถือว่ายังโง่นะ
You must finish
เออก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ครับผมขอตัวไปทำแอนิเมชันก่อนบาย
what I could not.